มีฝนโบกขรพรรษนะครับซึ่งมีลักษณะสีแดงได้ตกลงมาท่ามกลางหมู่พระประยุรญาติ สวัสดีครับพบกับวิชาพุทธประวัติในหลักสูตรนักธรรมชั้นตรีกันต่อนะครับวันนี้เป็น ปริเฉทที่ 10นะครับในมัชฌิมโพธิการ ตอนเสด็จกรุงกบิลพัสดุ์นะครับ โปรดพระญาตินะครับ พระเจ้าสุทโธทนะนะครับทรงทราบข่าวว่าพระมหาบุรุษเนี่ยได้บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วก็ทรงประกาศพระศาสนาอยู่ที่วัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์ ก็ส่งอมาตย์ไปถึง9ครั้งนะครับครั้งละ 1,000 คน ไปทูลขออาราธนาให้เสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์ อมาตย์แล้วก็ทหารที่ส่งไปเนี่ยนะครับทั้งหมดเมื่อฟังธรรมแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ทูลขอบวช ไม่มีใครกลับมากราบทูลข่าวสารให้ทรงทราบเลย และสุดท้ายก็ได้ส่งกาลุทายีอมาตย์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสาชาติทั้ง7นะครับ ไปเป็นครั้งที่10เมื่อไปเข้าเฝ้า ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วทั้งหมดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ขอบวชอีกนะครับ เมื่อถึงเวลาอันสมควร กราบทูลเสด็จกรุงกบิลพัสดุ์นะครับ ในวันเพ็ญเดือน 5พระพุทธองค์ก็เสด็จไปเมืองกบิลพัสดุ์นะครับพร้อมด้วยหมู่แห่งพระสงฆ์เนี่ยจำนวน 20,000 รูปจากเมืองราชคฤห์ถึงกบิลพัสดุ์ก็ระยะทาง60 โยชน์นะครับ ทรงเสด็จพระราชดำเนินวันละ1โยชน์ ใช้เวลาในการเดินทางเนี่ย2 เดือนนะครับก็ถึง เมืองกบิลพัสดุ์นะครับตามคำอาราธนาของพระกาลุทายี แล้วก็ทรงประทับอยู่ที่นิโคธาราม พระเจ้าสักยะนะครับมีมานะ ถือตัวจัดไม่มีใครแสดงความเคารพพระองค์เลย นะครับใน บรรดาพระประยุรญาติเนี่ยนะครับเมื่อเห็นพระพุทธองค์ก็ไม่มีใคร แสดงความเคารพ หลังจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์นะครับอยู่กลางอากาศเหมือนกับเกลี่ยฝุ่นให้ตกลงบนพระเศียรของเจ้าสักยะทั้งหลาย พระเจ้าสุโธทนะเห็นความอัศจรรย์นั้นนะครับก็ไหว้พระพุทธองค์เป็นครั้งที่3นะครับตรงนี้จำได้ไหมครับครั้งที่1ก็คือ ไหว้เมื่อตอนอสิตดาบสมาเยี่ยมเมื่อครั้งพระองค์ประสูตินะครับ วันที่3เป็นการไหว้ครั้งที่1ครั้งที่2ก็คือตอนที่มีงานวัปปะมงคลแรกนาขวัญนะครับที่ใต้ต้นว่าพระองค์ก็ บรรลุปฐมฌานแล้วก็ได้ แสดงอภินิหารก็คือเงาของต้นหว้าเนี่ยไม่ได้คล้อยไปตาม พระอาทิตย์นะครับนั่นก็เป็นการไหว้ครั้งที่2ครั้งที่3ก็คือครั้งนี้นั่นเองนะครับครั้งที่ พระเจ้าสุโธทนะเห็นความอัศจรรย์ของพระพุทธองค์นะครับต่อจากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงแสดง เวสสันดรชาดกนะครับ แล้วก็มีฝนโบกขรพรรษนะครับซึ่งมีลักษณะสีแดงได้ตกลงมาท่ามกลางหมู่พระประยุรญาติ ถ้าใครปรารถนาจะให้เปียกก็เปียกนะครับหากปรารถนาที่จะ ไม่ให้เปียกนะก็จะไม่เปียกนะครับเหมือนกับหยาดน้ำที่ตกลงใบบัวนะครับ ต่อมานะครับ วันรุ่งขึ้นพระพุทธองค์ก็เสด็จบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ พระเจ้าสุโธทนะทราบข่าวก็รู้สึกละอายพระทัยนะครับ รีบเสด็จไปห้ามก็ตัดคาถาเป็นเครื่องเตือนใจสมณะว่า ไม่พึงประมาทในบิณฑบาตนะครับพึงประพฤติธรรมให้สุจริตไม่พึงประพฤติธรรมให้ทุจริต ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้านะครับพระ บิดาก็ได้ บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันบนถนนนั่นเอง ก็ทรงรับบาตรแล้วก็นิมนต์พระพุทธองค์พร้อมด้วยหมู่ สงฆ์เนี่ยนะครับฉันภัตตาหารในพระราชวังแล้วก็ประทับอยู่ในกรุงกบิลพัสดุ์7 วันนะครับจึงเสด็จกลับกรุงราชคฤห์นะครับนี่ก็เป็นเนื้อหาในปริเฉทที่ 10นะครับซึ่งมีหัวข้อว่าเสด็จกรุงกบิลพัสดุ์นะครับในปริเฉทที่ 10 นี้จะมีเนื้อหาไม่ยาวมากนะครับอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ